ต้นข้าวเสียงที่ปลุกตำนานให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ทุกพื้นที่คือเวทีของเธอค่ะ
โอกาสหน้าให้พี่มาหาใหม่ อย่าลืมคนชื่อวิไล บ้านผักไห่อยุธยา
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอพูดถึงชื่อต้นข้าวสุปรียา หลายๆคนก็จะนึกถึงเพลงในสมัยแบบยุคก่อนๆ เพลงในตำนานหลายๆเพลงเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องต้นข้าวจะนำเพลงที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรือหลายคนอาจจะลืมเลือนไปแล้วอาจจะด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์หรือว่าในปัจจุบันไม่มีใครนำเพลงเหล่านั้นมาร้องสักเท่าไหร่ แต่เด็กคนนี้นำเพลงเหล่านั้นกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผ่านเด็กเจนใหม่แค่ สิบสอง ปีทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แบบชื่นใจกันมากๆ ฉันโชคดีที่ยังเอ่อได้มาฟังเด็กคนนี้ หรือไม่ก็เด็กคนนี้มาเกิดทันในวัยของฉันทำให้หลายๆคนมีความสุขค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเพลงในตำนานเหล่านั้นโด่งดังมากๆ และ เอฟ ซี ก็ชื่นชอบไง แต่ปัจจุบันมันมีการผสมผสานน่ะ อาจจะมีเพลงในตำนานกลับมาบ้างแหละ แต่มันมีการผสมผสานแบบดนตรีสมัยใหม่ไปเลย แล้วก็ผสมผสานอาจจะจากที่เป็นเพลงช้า เขานำมามิกซ์เป็นเพลงเร็ว ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมันถึงจะขายได้ไง มันเป็นเรื่องปกติของการตลาด แต่ว่า เด็กคนนี้ร้องแบบ original เลย แต่ผ่านเวอร์ชั่นของน้องต้นข้าว มันเลยมีความสดใหม่ แล้วบวกกับเครื่องเสียง เครื่องดนตรีต่างๆ ในยุคปัจจุบันมันก็ทันสมัยกว่าสมัยก่อน ถูกไหม เสียงที่ออกมาจากลำโพงหรืออะไรต่างๆนานา ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความใส มีความกังวาน มีความนุ่มไพเราะมากกว่าบวกกับเด็กคนนี้ร้องเพลงอย่างคุณภาพอยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยทำให้เพลงในตำนานอ่ะ มันเลยมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ในตำนานก็ทำไว้ดีอยู่แล้ว และเด็กคนนี้นำกลับมาร้องในเวอร์ชั่นใหม่ ยิ่งทำให้เพลงนั้นน่ะรสชาติเลิศมากขึ้นกว่าเดิม ที่สำคัญนะคะ น้องทำให้เพลงในตำนานเหล่านั้นน่ะ ฟื้นคืนชีพให้หลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยที่เขาไม่ได้รู้จักก็ได้กลับมารู้จักเพลงนั้นอีกครั้งหนึ่ง และ พอมีคนได้ฟังน้องร้องเพลงและน้องตัวเนี้ยมีกระแสมากๆเพลงนั้นกลับมาร้องใหม่ในเวอร์ชั่นน้องต้นข้าวแล้วคนชอบไงเพราะน้องมีกระแสด้วยแล้วก็น้องร้องดีด้วยก็มีนักร้อง หลายๆคนก็นำเพลงเหล่านั้นแหละกลับไปร้องด้วยหรืออาจจะนำกลับไปทำคอนเทนต์ก็ดีเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นในแอปดำแอปฟ้าหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเอ่อคลิปสั้นๆเขาก็จะนำเพลงที่น้องต้นข้าวร้องนี่แหละอาจจะไปประกอบกับการทำคอนเทนต์อะไรของเขาก็เลยทำให้เพลงเหล่านั้นยิ่งเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ต้องแบบว่า ขอบคุณน้องต้นข้าวเลยที่ น้องมีความชื่นชอบในบทเพลงเก่าๆอ่ะ ก็เลยทำให้เพลงเหล่านั้นเหมือนกับแบบมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เสียดายอ่ะบางเพลงมันติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลยซึ่งน้องไม่สามารถที่จะร้องได้ฟ้าเห็นคอมเมนต์นะไม่ว่าจะในไลฟ์สดก็ดีหรือในในเอ่อในคลิป ของฟ้าที่ทำก็ดีนะมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนี่แหละแสดงความคิดเห็นกันอยากฟังเพลงนั้นบ้างอยากให้ลูกสาวร้องเพลงนี้บ้างหลายๆคนมีความสุขสนุกกับการเสนอชื่อเพลงให้น้องต้นข้าวร้องเพราะว่า หาคนที่ร้องเพลงเหล่านั้นยากและก็หาเด็กสมัยใหม่ที่ชื่นชอบเพลงเก่าๆยาก พอได้มีเด็กคนนี้เกิดขึ้นในโลกนี้เพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่ต้องพูดถึงแบบนั้นรุ่นนั้นของชอบเลยเป็นที่รักของรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลยค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าพวกท่านอาจจะเกิดทันในยุคนั้น เพราะในปัจจุบันไม่มีใครร้องแล้วไงเอาจริงๆพวกคุณลองไปหาดูคนที่นำเพลงเก่าๆแบบนั้นมาร้องอ่ะน้อยมากน้อยจริงๆคือเด็กรุ่นใหม่พอเวลาเขาดังขึ้นมาอาจจะมีสังกัดพอมีสังกัดเขาก็จะมีมีเพลงของเขาเองเขาก็จะร้องเพลงของเขาและบวกกับเอาเพลงแบบคนในรุ่นใหม่ๆนี่แหละที่มันเป็นกระแสอยู่ คือต้องเข้าใจอ่ะทุกคนมันต้องอยู่กับกระแสเพลงไหนที่มีกระแสเขาก็จะร้องกันเพราะว่าถ้าเป็นเพลงที่ในกระแสร้องอ่ะก็จะมี เอฟ ซี เอ่อชื่นชอบเพลงเหล่านั้นอยู่แล้วและชื่นชอบในตัวศิลปินอยู่แล้วมันก็จะเป็นงานขายที่เอ่อแทบจะไม่ค่อยโปรโมทอะไรเลย แต่การที่น้องต้นข้าวนำเพลงที่ ไม่มีใครรู้จักอ่ะบางเพลงอ่ะมาร้องอ่ะ เด็กคนนี้จะต้องมีฝีมือจริงๆค่ะและจะต้องมีกระแสจริงๆถึงจะทำให้คนหน้าเวทีน่ะเขาไม่ลุกหนีไม่เบื่อหน่าย และน้องสอบผ่าน นอกจากจะไม่ลุกหนี นอกจากจะไม่เบื่อหน่าย แน่นขึ้น เพิ่มขึ้น มากขึ้นทุกที นานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ รอเด็กน้อยคนนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนใจจดใจจ่อกำลังลุ้นว่าน้องจะนำเพลงเก่าๆอะไรมาโชว์บนเวที ถ้าเกิดว่าตรงกับใจใครคนนั้นก็จะนอนหลับฝันดียิ่งกว่าถูกหวย แต่ถ้าเกิดว่าอาจจะพลาดไปบางคนอยากฟังเพลงนี้อาจจะไม่ได้ฟังแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาก็ได้กำไรค่ะ เขาได้ฟังเพลงใหม่ ซึ่งเป็นเพลงที่บางบางทีเขาอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้ ฟ้าไม่ได้รู้จักทุกเพลงที่น้องร้องนะ เพราะว่าโอ้บางเพลงแบบเก่ามากอะทุกคน หรือบางเพลงเป็นเพลงของผู้ชาย แล้วแบบคือนักร้องสมัยก่อนก็มีเพลงเยอะเหมือนกันใช่ไหม แล้วบางทีมันอาจจะแบบไม่ใช่แนวเราอะแต่พอน้องเอามาร้องอะก็เลยมีความรู้สึกแบบเฮ้ยเพลงใครอะเพราะจังเลย ก็พยายามที่บางเพลงน้องไม่ได้บอกอ่าไม่ได้บอกชื่อ ก็จะฟังคำที่น้องร้องอ่ะ แล้วไปคีย์หาไปถามอากู ก็เลยได้เจอว่าอู้ มีเพลงนี้ในโลกนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยฟังไม่เคยได้ยินเลยอุ้ยโชคดีจังเลยอ่ะ ที่ได้ฟังน้องต้นข้าวร้อง เลยได้รู้จักด้วยเพลงเพราะๆอ่ะ แล้วนักร้องในตำนานน่ะทุกคน คือเพลงที่น้องเอามาร้องอ่ะ พอย้อนกลับไปดูว่าใครเป็นต้นฉบับวิเขาดังอ่ะ นักร้องดังทั้งนั้นเลย หลายๆคนท่านก็จากกันไปหมดแล้วแหละ แต่เด็กคนนี้นะคะ ไม่ยอมให้เพลงเหล่านั้นล้มหายตายจากน้องรื้อมาทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลง แม่ ถ้าเกิดว่าปลอดลิขสิทธิ์ก็ดีเนาะคือมีโปรโมชั่นแบบว่าเอ่อแต่ละโชว์น้องสามารถที่เลือกเพลงใหม่ๆขึ้นมาได้สัก สองสาม เพลงแบบเพลงเก่าๆเลย หรือแบบไม่ให้ซ้ำกันในหนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นการเพ้อเจ้อแค่นั้นเองทุกคนอย่าไปคิดมากอย่าดราม่าเพ้อเจ้อของฟ้าเองแหละด้วยความที่ อาจจะปิติยินดีแล้วก็ดีใจปลื้มใจไงคะที่มีเด็กรุ่นใหม่ ชื่นชอบเพลงในตำนานและนำกลับมาร้องได้เป็นอย่างดีหายากไง เหมือนกับแบบเอ่อเราเจอสิ่งที่มีค่าสิ่งที่หายากสิ่งในตำนานเราก็อยากที่จะรักษาเอาไว้ไงคะนอกจากจะรักษาเพลงแล้วอ่ะยังอยากที่จะแบบสนับสนุนเด็กคนนี้อ่ะให้แบบเอ่อเผยแพร่เนาะเพลงเหล่านั้นไปให้คนแบบได้ฟังกันทุกๆคนโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่อ่ะเพราะว่าเด็กวัยรุ่นน่ะเขาจะฟังเด็กในวัยเดียวๆกันไง พอเวลาร้องผ่านน้องต้นข้าวซึ่งเป็นเด็กเจนใหม่ก็อาจจะทำให้เด็กวัยรุ่นยุคเนี้ย หันกลับมาฟังเพลงเก่าๆบ้างมันก็เป็นการดีใช่หรือไม่คะ เอฟ ซี คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ